สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณกันต่อ มากันที่ราศีถัดมา ราศีกุมภ์นะคะ มาดูกันซิว่าความรักความสัมพันธ์ 16 ถึง 31 มกรานี้นะคะ 65 ในความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไร กุมจ๋า เอายี่ยี่ว่ะเอายี่ยี่ใช่ไหมการขยี้ไม่ได้ทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจนะคะ อาจารย์ต้องการให้พวกคุณยิ้มได้กับความเศร้าความโศก หรือว่ากำลังมีคราบน้ำตาอยู่ ก็เลยจะได้มีพลังงานดีๆ ลุกมายิ้มบ้างในคราบน้ำตานั้นๆนะคะ โอเคไหมอ้าวมากุมจ๋ามาขยี้กัน มากันที่ราศีกุมอาจารย์วางวันที่ไว้ใต้คลิปแล้ว คุณเกิดวันที่เท่าไหร่อยู่ในราศีอะไร อยู่ในธาตุของอะไร ไปดูใต้คลิปนะคะ อาจารย์ไม่ได้มาตอบกับคนทุกคนนะคะ และถ้าคุณไม่ข้ามคลิปน่ะ คุณจะได้ฟังหมดเลยว่ามันเป็นอย่างไร มากันที่กลุ่ม เป็นการดูดวงแบบตะวันตก เพราะฉะนั้นวันที่ไม่เหมือนของไทย เป็นการดูดวงทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นดวง general reading ดวงทั่วๆไป ราศีกุมในประเทศไทยคงมีหลายล้านคนอาจารย์คงไม่ได้ไปดูแบบนั้น ถ้าจะดูตรงๆก็มาดูส่วนตัว ขายของนิดนึง <laughs> กุมจ๋ามาดูกันซิว่าความรักความสัมพันธ์ในใจของคุณคิดอะไรอยู่จ๊ะกุม 5 เหรียญ <laughs> 3 ถ้วยThe Chariot ค่ะ 2 เหรียญ 1 เหรียญ The Devil <laughs> โอ้ยเมื่อไหร่ Devil มันจะออก มีคนมาแซวอาจารย์ว่าอาจารย์เอาไพ่ The Devil ออกไปจากสำรับได้ไหม ไม่ได้ มันเอาออกไม่ได้ มันบุญของใครกรรมของใครก็คนคนนั้น เอาออกไม่ได้นะ <laughs> แล้วมันจะมาเป็น Devil กันอีกทำไมวะเนี่ยเมื่อไหร่จะหมดเวรหมดกรรมกับคนคนนี้สักที อ่ะไปต่อสิไปคนของคุณค่ะ คนที่คุณรักที่อยู่ในใจเนี่ยไม่รู้ว่าใครหรอก ไม่รู้ว่าอาจารย์ไม่รู้ว่าใคร แต่คนที่คุณรักอ่ะเดี๋ยวไปดูเขาสิเขาเป็นอย่างไรบ้างนะจ๊ะ มี3ถ้วย เหนื่อยเหนื่อยไหมคนดีมีพี่เป็นแฟน อ่ะ รักที่เราวิ่งตามใครสักคนมันเหนื่อยนะ ถ้าเราวิ่งตามใครสักคน ไม่ลองหยุดมองดูแล้วก็ให้คนอื่นเขาวิ่งตามเราบ้างล่ะ ไม่ลองเปลี่ยนใหม่ อ่ะมาดูคนของคุณค่ะ เขาเป็นอย่างไรบ้างคะ The Devil <laughs> Devil เป็นพลังงานหลักของเขาเลยแต่ Devil ของเขากับ Devil ของคุณเนี่ยมันใช่ Devil เดียวกันไหม มันเป็นเขาไปหลงคนอื่นหรือเปล่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยขยายนะเดี๋ยวก่อนนะ อะไรกันแน่โอ๊ยตายละ เครียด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 จิตตกเชียคนของคุณเนี่ยโอ้เขาไปโฟกัสกับงานกับเงินหาเงิน อยากได้รักที่มั่นคง อยากได้เงินอยากได้อะไรที่มั่นคงอยากได้ความชัดเจนโอ้โอ้ มาขยี้กันนะจ๊ะไพ่ใบแรกของคุณเป็น5เหรียญค่ะ5เหรียญคือความรู้สึกเหมือนความรักที่ไม่เท่าเทียมสักเท่าไหร่เห็นผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งเดินไปข้างหน้าและผู้ชายคนหนึ่งขาเป๋ๆแล้วก็เดินกระเพกกระเพกกระเพกตามกันไปมีความรู้สึกว่ารักไม่ดีแต่ก็ไม่ทิ้งกัน <laughs> มันยังไงวะคือความรักนี่ไม่ดีอ่ะมันมีคนที่ไม่ได้ใส่ใจแต่อีกคนนึงมันเป็นความสัมพันธ์ไม่ดีอีกคนก็คอยวิ่งตามขาก็ไม่ดีขาก็เป๋ไปแบบว่าอีกคนนึงก็เดินไปแต่ในขณะที่เดินไปก็หันมามองสักนิดนึงยังอยู่ไหมเอ๊ะหันไปมองนิดนึงยังอยู่เปล่าอะไรแบบนั้นน่ะคือความรู้สึกรักที่ขาดขาดอะรักที่ขาดขาดรักที่ไม่เติมเต็มรักที่มันเป็นรักที่เหมือนเราไปตามตื้อเขาฝ่ายเดียวปะเรารักเขาอยู่ฝ่ายเดียวแต่เขาก็ไม่ได้รักเรา เขาก็ไม่ได้ให้ความรักเขาก็ไม่ได้สนใจเราอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเรารักเขามาเอาเงี้ยเขาอาจจะรักคุณอ่ะไม่ได้ไปตามตื้อแต่คุณอาจจะไปรักเขามากกว่าที่เขารักคุณแล้วกัน มันได้เป็นความสัมพันธ์ที่ขาดขาด เหมือนคุณทุ่มเททุ่มกายทุ่มใจทุ่มทุกอย่างแต่เขา ก็ไม่ได้ทุ่มอะไรให้คุณเลยแต่เขาก็ปล่อยคุณไปไหมเขาก็ไม่ปล่อยคุณไป เขาก็พอคุณจะหยุดเดินเขาก็หันมามองแล้วก็มาโบกมือเรียกพอคุณจะหยุดคุยเขาก็มาทักคุณสักทีให้คุณกลับไปอยู่ในความสัมพันธ์แบบนั้นอีกแล้วคุณกลับไหมล่ะกลับสิกลับพร้อมจะกลับ <laughs> อาจารย์อย่าใส่อารมณ์กับกุม <laughs> รักครั้งนี้มันมีสามถ้วย third party ป่ะจ๊ะคุณมีคนอื่นหรือเขามีคนอื่นหรือในความรักของเรานี้มันมีบุคคล 3-4 คนขึ้นไปเป็นความรักแบบไปไปกลับกลับไปไปกลับกลับกันอยู่นั่นแหละประมาณนั้น มันค่อนข้างหนึ่งมีระยะทางมามีบทบาทอิทธิพลระยะทาง ความแตกต่างระหว่างวัยความแตกต่างระหว่างความคิดความแตกต่างระหว่างสถานะเขาอาจจะมีเจ้าของแล้วรักครั้งนี้อาจจะเป็นการแอบคบแอบคุยแอบชอบคนมีเจ้าของมันก็เลยต้องทำให้คุณชอบช้ำใจแบบนี้แหละรักไปช้ำไปเมื่อไหร่ก็คิดเหมือนกันนะขออาจารย์ดื่มน้ำทีนะ บางทีคุณก็คิดได้ว่าเมื่อไหร่ทุกอย่างมันจะจบสิ้นสักทีกรรมนี้เมื่อไหร่ฉันจะทำใจได้เมื่อไหร่ฉันจะไม่อยู่ในความรู้สึกเหล่านี้อีกแล้วเมื่อไหร่ทุกอย่างมันจะจบสักที The World มาบอกลักษณะของการจบบางสิ่ง เราเริ่มต้นใหม่จากบางสิ่ง <coughs> ในคนบางคนนะคะในคนบางคนที่ยังแบบมันไม่ได้ทิ้งกันหรอกมันไม่ได้มีความชัดเจนในความสัมพันธ์แต่ก็ไม่ได้มีสถานะแต่ก็แบบอาจจะทักกันบ้างไม่คุยกันบ้างทักวานนี้ตอบมาอีก3 วัน ทักไปคำตอบครับ <laughs> อะไรประมาณนั้นอะไรเทือกๆนั้น สามถ้วยคือคนคนนี้อาจจะเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนร่วมงาน สมัยเรียนประถมมัธยมมหาลัยคุณเป็นคนชอบในเดือนนี้คุณอาจจะได้ไปปาร์ตี้กับเพื่อนเดินทางไกลไปถึงต่างประเทศก็มีเดินทางท่องเที่ยวลักษณะของงานของคุณเป็นการเดินทางยังมีการไปไปกลับกลับหรือเขายังอยู่ในชีวิตอยู่ในความทรงจำอยู่ในหมู่เพื่อนฝูงอยู่บนไทม์ไลน์ประมาณนั้น5 เหรียญของคุณคืออะไรกุม การเฝ้ารอการมองไปข้างหน้า มองไปข้างหน้า ในขณะที่คุณกำลังมองไปข้างหน้าแล้วค่ะรออยู่ไหมรอในใจลึกๆว่าหวังว่าสักวันหนึ่งมันคงจะกลับมาคุยกันได้ดีแต่ในใจของคุณพร้อมจะเดินไปข้างหน้า7ถ้วยคุณมองแล้วว่าคุณยอมรับความจริงแล้วว่าความรักครั้งเนี้ย มันอาจจะไม่ได้เป็นความรักที่ success อ่ะคุณก็เริ่มไม่ได้คาดหวังคุณก็ไม่ได้คิดจะอะไรกับมันแล้วอะไรอย่างเงี้ย คุณรู้ว่าความสัมพันธ์ที่มีคนมากกว่า2คนขึ้นไปมันยากลำบากเพราะสิ่งที่ต่างๆที่ผ่านมาก็เจ็บเนาะเขาทำคุณเจ็บเยอะคุณก็ทำเขาเจ็บหรือเปล่าไม่รู้ไม่เห็นเขาเจ็บนี่คุณอะเจ็บ คุณพยายามจะไปโฟกัสกับงานไปหาความมั่นคงกับงานหาความสำเร็จในเรื่องของการงานสิ่งที่คุณทุ่มเทมาเมื่อในอดีตเช่นคุณทำงานอย่างหนักในเดือนนี้คุณจะได้รับสิ่งตอบแทนอย่างคุ้มค่า ไม่อยากเปิดขยายต่อ The Devil เลย ขยายต่อ Devil นิดนึงค่ะ Devil คืออะไร10ถ้วยค่ะคุณไปยุ่งกับคนมีครอบครัวแล้วลูก2คนหรือเปล่าหรือคุณเองก็มีครอบครัวแล้วหรือเปล่า คุณต้องอดทนกับความสัมพันธ์นี้เป็นอย่างมากอดทนอะไรอดทนกับความสัมพันธ์จะกลับก็ไม่ได้จะไปก็ยากเย็นจะถอดใจคุณคือคุณเหมือนกักขังตัวเองอะอยู่กับความรู้สึกเหล่านี้คุณใจคุณไม่เข้มแข็งพอที่จะเดินออกมาบางครั้งเดินออกมาคิดว่าจะไม่ทักเขาแล้วจะไม่เอาแล้วจะขาดกันแล้วแต่พอวันหนึ่งคุณก็แบบ ทักไปหน่อยแล้วกันเขาสบายดีไหมมันก็เลยวนเวียนกันอยู่แบบนี้ คุณเป็นผู้ให้แต่ไม่ได้เป็นผู้รับทักก่อนคุยก่อนให้ใจให้ความรู้สึกทุ่มเท แต่คุณไม่ได้อะไรจากเขาคนนั้นกลับคืนมาเลย The Moon มีแต่ความกังวลใจที่ได้กลับคืนมามีแต่ความเศร้าใจความอึมครึมความทุกข์ใจความเศร้าโศกความทุกข์ทรมานกับความสัมพันธ์นี้ คุณอาจจะคุยกับราศีมีนค่ะราศีมังกรราศีธาตุดินพฤษภกันมังกรกรกฎนะจ๊ะอ่ะ ไปดูเขากันสิ ความรักที่อยู่ในเงามืดรักรับระวังนะความรักจะถูกเปิดเผยคนจะรู้ เขานะคะไพ่ของเขาคนที่คุณรักขึ้น The Devil เหมือนกันเขาหลงอะไรอยู่เขาก็หลงหัวปักหัวปั๊มให้เธอรักหัวปักหัวปั๊ม <laughs> อาจารย์ขยี้กลุ่มอีกแล้วไพ่ของเขามี The Devil ค่ะ Knight of Wands เขายังอยากไปกับความสัมพันธ์นี้ The Devil มีใครบางคนที่ผูกจิตผูกใจเขายังฝันเห็นยังนึกถึงยังเป็นความผูกพันอะไรอาวรณ์เป็นความรุ่มหลงหลงในอะไรหลงในเซ็กหลงในกิเลสตัณหาหลงในหน้าตาหลงอะไรก็ไม่รู้ละหลงไปบ้านอื่นเลย นะคะเขาเครียดจิตตกทีเดียวนอนไม่หลับจิตตกคนคนนี้เก็บอารมณ์เก่งแล้วก็เอาความคิดคือทุกอย่างฉันรับไว้แล้วก็คิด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 แล้วก็นอนไม่ค่อยหลับนะคะ นะ อ่ะขอดูไพ่ของเขา The Devil ของเขาคืออะไร ขอดูซิเขาหลงใครอยู่เขาหลงคุณหรือหลงไปบ้านอื่น The Sun The Sun มี The Devil กับ The Sun เขาอาจจะชอบเซ็กนะคนคนนี้อาจจะชอบเรื่องอย่างว่ามีความสุขกับเรื่องอย่างว่ามีคนเข้ามาให้เลือกเยอะชอบความสัมพันธ์ที่ฉาบฉวย แล้วมีความสุขกับเซ็กสนุก เจ็ดถ้วยเขา choice เยอะค่ะ choice เขาเยอะของไม่ขาดค่ะของเกินด้วยซ้ำ <laughs> คนมีเสน่ห์เสน่ห์แรงเสน่ห์ดึงดูด นะคะมีเด็กๆเข้ามาเขามีเด็กๆเข้ามาหยิบยื่นไมตรีให้เอาไหมเอาสิเอานะหลงคนคนนี้ชอบลุ่มหลงค่ะลุ่มหลงในกามอารมณ์คนคนนี้อาจจะมีครอบครัวแล้วค่ะมีลูกด้วยแต่คนคนนี้มีความมั่นคงนะมีความมั่นคงในฐานะหน้าที่การงานการเงินชีวิตดีๆมีมรดกมีทรัพย์สินอาจจะแก่ๆหน่อยสัก 45-50 ปีขึ้นไปหัวงอกแล้วด้วยคนคนนี้ <laughs> ลุ่มหลงในเซ็กแก่ๆแล้วของขึ้น <laughs> ของขาดช่วงนี้ของขาดมาเต็มเลยช่วงเนี้ยThe Justice ค่ะคนคนนี้อาจจะทำงานเป็นทหารตำรวจราชการสสบตคนที่รักษากฎหมายก็ได้นะเป็นคนที่ค่อนข้างจะไม่ให้อะไรใครมากกว่าที่ให้ ใครทักฉันก็ทักใช่คุยกับฉันฉันก็คุย เขาเป็นคนที่ไม่ให้มากกว่าที่รับ สามดาบโอ้ยเจ็บเป็นด้วยอ่ะหรือในความรักของเขานี้เขาอาจจะพลาดพลั้งไปรักใครแต่คนที่เขาเป็นรักก็ไม่รักเขาไอคนที่มารักเขาเขาก็ไม่รักกรรมตามหนองแล้ว <laughs> Ace of Swords อาจารย์มีอะไรกุมเปล่าไม่มีอาจารย์ไม่มีอะไรกับกุมนะ Ace of Swords เขาต้องการอะไรเขาต้องการความชัดเจนใครก็ตามที่เข้ามาต้องชัดเจนค่ะต้องชัดเจนเขาอยากส่งข้อความหาใครหรือความสัมพันธ์ไม่มีสถานะให้ใครทั้งนั้นค่ะไม่มีไม่ให้ใจใครทั้งนั้นThe Star คุณอาจจะคุยกับราศีกุมค่ะ เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนที่เป็น King of Cup คนที่เขารักเขาอยากเริ่มต้นใหม่อีกครั้งกับคนที่เขารักเขาอยากชัดเจนกับคนที่เขารักค่ะ สามถ้วยคนที่เป็นเพื่อนเขาเนี่ยสมัยเรียนประถมมัธยมมหาลัยหรือเพื่อนร่วมงานก็ไม่รู้คนที่เคยเป็น กัลยาณมิตรที่ดีสำหรับเขาเขารักคนนี้สามถ้วยเนี่ยหรือเขารักคนสองคน เขาเลือกไม่ได้กับคนสองคนช้อยเขามีเยอะเขามีความทุ่มเทกับคนคนนี้สามถ้วยคนที่เป็นเพื่อนเก่า คนที่เป็นคนร่วมงาน หรือคนคนนี้ชอบปาร์ตี้ ขออีกหน่อยขออีกหน่อย เขาชอบพูดคุย เขาต้องการความสัมพันธ์นี้ค่ะ เขาต้องการความมั่นคง เขาต้องการอยากได้รักกันยาวๆไปเลยเป็นเมียเก็บก็เมียเก็บยาวๆไปเลยเป็นกิ๊กก็กิ๊กยาวๆกันไปเลย <laughs> เขาไม่อยากให้ใครทอดทิ้งเขาเขาทิ้งคนอื่นได้แต่คนอื่นทิ้งเขาไม่ได้ประมาณนั้น อาจารย์มึงอ่านไพ่อะไรวะเนี่ยอาจารย์ไม่รู้นะอาจารย์อ่านตามไพ่ อ่ะ มาดูกันซิว่าเขาคิดอย่างไรกับคุณจ๊ะกุมจ๋า เขาคิดอย่างไรกับคุณเขาคิดยังไงกับคุณนะตอนนี้เขาต้องการอะไรกับเราต้องการอะไร เขาต้องการอะไรกับเรา เดี๋ยวอาจารย์เคลียร์ไพ่ก่อนเดี๋ยวไพ่มันซ้ำ Knight of Pentacles เขาต้องการความสัมพันธ์ที่สามารถไปกันระยะยาวๆความมั่นคงแต่ เป็นความมั่นคงที่ใส่ใจบ้างไม่ใส่ใจบ้างสถานะไม่มีให้ค่ะ สองดาบการที่เขาตัดสินใจเลือกไม่ได้หรือเขาอาจจะชอบอยู่นิ่งๆติสไม่พูดไม่จาไม่ทำอะไรกับความสัมพันธ์ทั้งนั้น The Emperor ไอ้แก่นี่มาแก <laughs> Emperor คือคนชอบ control ความสัมพันธ์ ชอบโปรยเสน่ห์ชอบนิ่งเงียบๆเหมือนเขาอาจจะมีครอบครัวแล้วก็ได้นะ เป็นคนชอบ control ความสัมพันธ์ไม่หวานค่ะ อยากได้อะไรก็ตรงไปตรงมาตรงแนวเลย บางทีก็ คือแบบไม่หวานเลยอ่ะ เป็นคนที่ควบคุมนะคะ ออกแนวแนวควบคุม control ถ้าฉันอยากรักฉันก็ รัก ถ้าฉันอยากทัก ฉันก็ทัก ไม่มีใครมาควบคุมและ control ฉันได้ ฉันอยากทำฉันจะทำ ถ้าฉันไม่อยากทำฉันก็จะไม่ทำ คนคนนี้อาจจะมีบุตรบริวารลูกน้องเยอะแยะ สั่งชาวบ้านจนชิน ถ้าอยู่ในความสัมพันธ์นี้แล้ว สั่งใครแล้วใครไม่ทำตาม เขาก็จะไม่ให้ความสนใจ เขาก็จะนิ่งใส่คนคนนั้น เขาคิดยังไงกับคุณ Queen of Wands เขาต้องการอะไร เขาต้องการอะไร Queen of Wands คนนี้เป็นคนเก่งนะคะ เป็นคนเก่ง Two of Cups เขาบอกว่าเขารักคุณนะ แต่รักนะ คุณอาจจะเป็น soulmate เป็นเนื้อคู่ แต่มันเป็นแค่คู่เวรคู่กรรมนะสิ เขาวางแผน เขาอยากพูดคุยกับคุณอีกครั้งค่ะ เขาอยากพูดคุยกับคุณอีกครั้ง เขาวางแผนอะไรไว้ในใจของเขา เขาวางแผน เขาอาจจะอยากทำอะไรให้คุณสักอย่างหนึ่ง สิ่งที่เขาไม่เคยทำหรือเขาไม่เคยทุ่มเทกับคุณนั้นน่ะ เขาก็อยากทำให้คุณรู้ว่า เขายังมั่นคงกับความรักครั้งนี้อยู่นะ Page of Pentacle เขายังวาดหวังกับความรักครั้งนี้อยู่นะ ประมาณนั้น อ่ะ และคุณล่ะ คุณ คิดอย่างไรกับเขาณตอนนี้คะ คิดอย่างไรกับเขาณตอนนี้ คุณคิดอย่างไรกับเขาณตอนนี้ Queen of Wands คุณไปโฟกัสกับงานกับเงินกับชีวิตแล้วจ้า ไปแล้วจ้า ไปมุ่งเน้นกับงานนะคะ ความสำเร็จ The Wheel of Fortune จักรวาลบอกว่าอะไร จักรวาลยังเหวี่ยงมาอีกเหรอ หรือจักรวาลจะบอกว่ามันถึงเวลาแล้วหรือยัง ที่ควรหมดเวรหมดกรรมกับคนคนนี้ ควรจะใช้ชีวิตไปข้างหน้า ควรจะไม่ต้องทุกข์โศกกับคนคนนี้อีกแล้ว หมดเวลาที่คุณจะกลับมารักตัวเองแล้ว หมดเวลาที่คุณจะย้อนกลับไปแล้วหรือเปล่า10 ดาบ ไม่ จักรวาลบอกว่าคุณยังไม่หมดกรรม คุณยังต้องเจ็บกับคนคนนี้อีกนาน10 ดาบ เสียใจ เสียดาย เสียความรู้สึก เสียทุกอย่างกับเขาหมดเลย แล้วคุณก็จะกลับมารักตัวคุณเอง จริงๆ คุณรู้หมดทุกอย่างในสิ่งที่เขาทำ คุณยอมรับ คุณอยู่ในความเจ็บปวดนี้ เจ็บปวดมานานมากแล้วนะ ยังไม่เลิกเจ็บปวดอีก มันจะขึ้นมาเป็นทีๆ ขึ้นมาเป็นพักๆ Two of Cups คุณบอกคุณรักเขา คุณก็รักเขาเหมือนกัน คุณก็ ลืมเขาไม่ลงเหมือนกัน คุณเริ่มสร้างกำแพง ให้กับตัวคุณเอง คุณเริ่มที่จะแบบรักตัวเองมากยิ่งขึ้นแล้วน่ะ วิวAce of Pentacles คุณไปหาเงินแล้วค่ะ ไปโฟกัสกับงานกับเงินกับชีวิตของคุณแล้วค่ะ อ่ะ เขาจริงใจกับคุณไหม คนคนนี้ เขารักคุณด้วยความจริงใจไหมจ๊ะ เขาจริงใจหรือเขาจริงโจ้กลม Knight of Swords เขาสงสัยคุณและเขาอยากส่งข้อความหา เขาอยากตัดคุณออกจากชีวิตหรือเปล่า ห้าดาบ เขาทะเลาะกับตัวเขาเองอยู่ ว่าความสัมพันธ์แบบนี้เนี่ย มันไม่ชัดเจนกับอะไรเลย จะทำยังไงดี เขาจริงใจกับคุณไหม เขาต้องการมากกว่า เขายังมี passion กับความรักครั้งนี้ แต่เขาชอบสร้างกำแพงใส่คุณค่ะ เขาชอบสร้างกำแพงใส่คุณ Ace of Wands เขากำลังเริ่มต้นงานใหม่ๆ ช่วงนี้เขาไปโฟกัสกับงานกับเงินกับชีวิตเขาหนักมากนะคะ เพราะฉะนั้นเขาได้รับตำแหน่งใหม่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับมอบหน้าที่อะไรใหม่ ๆ เข้ามาไหม เขาก็เลยไปโฟกัสกับสิ่งนั้น เขาคลั่งงานหนักมาก สามเหรียญเขาวางแผนอะไรไว้ เขาจริงใจกับคุณไหม เขาจริงใจกับคุณไหม เขาอยากกลับมา เขาอยากทำหน้าที่ เขาอยากทำเรื่องงานของเขาให้มันสำเร็จรุ่ร่วงไปก่อน ช่วงนี้เขายุ่งกับงาน เขาก็เลยไปโฟกัสกับงาน ไม่เอาหัวสมองไปคิดถึงเรื่องของความรัก ถ้าเดี๋ยวเรื่องของความรัก ให้เขา success ในเรื่องของงานเรียบร้อยแล้วเขาจะกลับมาอีกครั้ง The World การจบเหรอ เดี๋ยวนะ การจบเริ่มต้นใหม่กับอะไร เขาจริงใจกับคุณไหม ไพ่ไม่บอกนะ เขาเห็นเขาเริ่มคิดตระหนักอย่างมีเหตุและผล เขาจริงใจไหม Page of Pentacle เหลือหน่อยหนึ่ง ความจริงใจของเขาเหลือหน่อยหนึ่ง ความจริงใจความมั่นคง Love Love รักทางเลือกค่ะ ถามว่าจริงใจไหม ไม่จริงใจหรอก เขามีรักหลาย ๆ คน เขามีทางเลือกหลาย ๆ ทาง เพราะฉะนั้นคุณคือ choice หนึ่ง เป็น choice ที่เขารัก เป็น choice ที่เขาเห็นว่าดี เป็น choice ที่ดูแล้วมันจะเป็นความมั่นคงได้ โอเคไหม เขา มีคนอื่นไปแล้วหรือยัง เขามีคนอื่นไปแล้วหรือยัง ห้าดาบ Four of Cup The Hierophant เขาไปทำบุญกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาไปขอพร ขอพรความรักของเขา เขาต้องการความรัก กับคนคนหนึ่ง เขาไม่แน่ใจเขาสับสนเขาวุ่นวายใจมากกับความรักที่เขาเก็บกอดไว้9เหรียญแต่เขาพยายามรักตัวเองค่ะเขาพยายามไม่โฟกัสกับสิ่งใด The Sun เขาพยายามโฟกัสกับตัวเขาเองเป็นอย่างมาก เขาจะไม่ทุ่มกายทุ่มใจให้ใครแต่ความต้องการนั้นมี เขามุ่งหน้าไปไหนเนี่ย งานเขาขึ้นมาเยอะมากรู้สึกว่าพักนี้เขาบ้างานมากนะ จริงเขาอยากพักเรื่องรักไปก่อนแล้วไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องชีวิตค่ะถามว่าเขามีคนใหม่ไหมมีคนเข้ามาแวะเวียนถามไถ่หยอดเย้า บ้างมีนะจ๊ะเขากับคนใหม่เป็นไง เขากับคนใหม่เป็นอย่างไรคะ ความสัมพันธ์ของเขากับคนใหม่เป็นยังไง ความสัมพันธ์ของเขากับคนใหม่เป็นยังไงคะ ไม่ work เท่าไหร่8ถ้วย8ถ้วย Two of Cup ว้าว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  Two of Cup เลย มีคนมารักเขามีคนมาหยิบยื่นไมตรีเขาพยายามเดินออกไปเพราะว่าในอดีตที่ผ่านมามีใครเดินออกไปจากความสัมพันธ์ของเขาเขายังไม่ได้ปักอกปักใจ The Hermit คือคนคิดคือเขาอยากจะอยู่นิ่งๆในพื้นที่ของเขามากกว่า เขาปล่อยให้ทุกอย่างมันไปเรื่อยๆใครจะมาก็มาใครจะไปก็ไป แต่เขาคุยค่ะเขาคุยกับคนใหม่ด้วย เขาโกหกคุณถ้าเขาบอกคุณว่าเขาไม่มีใครเขาโกหก The Death คุณอาจจะคุยกับราศีกันย์ราศีพฤศจิก สองดาบแต่เขาไม่เลือกตัดสินใจเขาคุยได้กับทุกคนค่ะเขาชอบปล่อยเสน่ห์ เขารักตัวเองเอางี้เขารักตัวเองอยู่ตรงไหนแล้วเขามีความสุขเขาจะทำใครคุยกับใครแล้วมีความสุขเขาจะคุยถ้าคุยกับคนแล้วไม่มีความสุขหรืออยู่ตรงไหนทำให้เขาอึดอัดและทำให้เขาเป็น toxic นั้นเขาจะไม่อยู่ นะจ๊ะแต่เขาไม่ได้เลือกใคร อ่ะ ถ้าคุณฝากบอกเขาได้คุณจะฝากบอกอะไร ความสัมพันธ์ของคุณสองคนใน 16-31 สิ ความสัมพันธ์ของคุณสองคนมี The Moon โลกไม่สดใสค่ะ โลกยังเป็นความน่ากลัว ไม่มีความชัดเจนมีการบล็อกกายบล็อกใจบล็อกเฟซบล็อกไลน์กันเรียบร้อยสร้างกำแพงใส่กันทั้งคู่ แล้ว ก็มีคนฉลาดในความสัมพันธ์นี้ มันไปกันได้ยากเนาะระยะทางด้วย ระยะทาง The Sun คุณสองคนอาจจะได้กลับมาคุยกันได้นะการกลับมาคุยนั้นกลับมาคุยได้ทักกันน่ะการทักการคุยแต่ความสัมพันธ์นั้นเหมือนเดิมค่ะอดีตมันเป็นมาไงตอนนี้ก็เป็นอย่างนั้นแหละ อ่ะถ้าคุณฝากบอกเขาได้จะฝากบอกอะไรเขาคุณ ในใจของคุณที่อยากบอก บอกอะไร คุณอยากบอกว่า The Chariot เหมือนจะมีการได้พบได้เจอกัน หรือการส่งข้อความหากัน โดยที่คุณอาจจะคิดว่าเขาอาจจะไม่คุยกับคุณอีกแล้ว หรือว่าต่างคนต่างนิ่งไป เขาจะทักมาแบบคุณตกใจเลยอะ Page of Cup King of Wands Knight of Wands 9ถ้วย ถ้าคุณบอกได้คุณจะฝากบอกว่า ถ้าความรักนี้มันยากลำบากขนาดนั้น คุณรักตัวเองค่ะ คุณไม่จำเป็นต้องมีใคร คุณอยู่ได้ด้วยตัวคุณเอง คุณมีตังค์ คุณรวย คุณมีความเชื่อมั่น คุณก็มีดีพร้อมทุกอย่าง คุณก็มั่นหน้าด้วยว่าฉันก็สวยเลือกได้ สวยและรวยมาก เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์ถ้าใครไม่เห็นค่าของคุณนั้นน่ะ คุณก็จะอยู่ในพื้นที่ของคุณค่ะ The Wheel of Fortune จักรวาลบอกว่า คุณจะได้เป็นอิสระ คุณจะได้เป็นอิสระ แต่เขาก็จะกลับมาอีกครั้ง กลับมาเพื่อเป็นกัลยาณมิตร เขากลับมาทั้งที่เขาก็มีคนอื่นอยู่ด้วย ประมาณนั้น คุณบอกว่าเอางี้เป็นเพื่อนกันละกัน ชัดเจนไปเลย ฉันกับเธอต่อไปนี้เป็นเพื่อนกัน ฉันไม่อยากเป็นอะไรกับเธออีกแล้วค่ะ ฉันเหนื่อย ฉันยาก ฉันลำบาก ฉันไปข้างหน้า ประมาณนั้น อ่ะ ถ้าเขาฝากบอกคุณได้ เขาจะฝากบอกอะไรกับคุณคะ ถ้าเขาฝากบอกคุณได้ เขาจะฝากบอกอะไรกับคุณคะ เขาตั้งกำแพงตั้งการ์ดใส่คุณแล้วเขาน้อยใจคุณนะคุณทำให้เขาเสียหน้า คุณไปทำอะไรเขาเสียหน้าไม่รู้ละเขาคิดมาก เขานิ่งเฉย เขาไม่ทำอะไรกับความสัมพันธ์เดมเพอร์ทุกอย่างจะเป็นไปตามที่เขากำหนดค่ะ ไอ้แก่มาอีกแล้ว The Sun เขามีความสุขได้ตัวเขาเอง คุณอาจจะคุยกับคนที่มีชื่อเสียง หรือตัวคนเองมีชื่อเสียง เขาบอกว่าคุณยังเป็นความสุขของเขาอยู่นะ คุณเป็นความสุขของเขา แต่เขาว่าเป็นความสุขของเราหรือเปล่า ถามเราด้วย <laughs> เขาอยากหลุดพ้นจากอะไร Two of Cups เขาบอกว่าเขายังรักคุณนะ เขายังรัก เขายังมั่นคง คุณคือความสุข แต่ที่เขาไม่พูด เขาไม่ทัก เขาไม่แสดงออก เพราะว่าเขาแสดงออกไม่เก่ง แต่เขาบอกว่าเขายังรัก Two of Cups Love love รักแต่นิ่งเฉย Justice คุณคุยเขาก็คุย คุณทักเขาก็ทัก คุณรักเขาก็รัก คุณทำอะไรเขาเขาก็ทำให้คุณ แต่ถ้าคุณไม่ทำอะไรเขาเขาก็ไม่ทำอะไรให้คุณนะจ๊ะ เขาเสียใจเขาบอกเขาเสียใจในสิ่งที่คุณทำเขาน่ะโฟกัสกับงานกับเงิน เขาบอกว่าคุณน่ะไม่เชื่อใจเขา เขาบอกว่าคุณน่ะชอบพูดจาอะไรให้เขารู้สึกเครียด ประมาณนั้นอ่ะขอไพ่แนะนำ5ใบ ขอไพ่แนะนำ5ใบ Queen of Wands ไพ่แนะนำบอกว่าคุณเก่งพอที่จะยืนอยู่ตรงนี้เอาธรรมะเข้าข่มเอาธรรมะสยบธรรมซะ คุณไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาหรือไปขอความเข้มแข็งหรือขอให้ไปออกจากชีวิต2ดาบ คุณยังคง The Death ความรู้สึกของคุณคือจบแน่ๆเพราะคุณไม่อยากอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันทำให้คุณเหนื่อยคุณไปโฟกัสกับงานกับเงินคุณเบื่อกับความสัมพันธ์นี้แต่ใจลึกๆคุณอยากมีไว้โอเค คุณอาจจะคุยกับราศีพฤษภราศีพฤศจิกราศีเมถุนมีน Moon The Moon ราศีมีน ไพ่แนะนำว่า ทำบุญให้เขาเยอะค่ะ <laughs> ทำบุญนี่พูดจริงทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เขามากๆความรักที่ไม่ดีอาจจะกลับกลายมาเป็นดีหรือการที่คุณไปผูกจิตผูกใจแต่ชาติอดีตนั้นความทุกข์นั้นมันจะได้คลายหายไปจะได้จบสิ้นเวรจบกรรมคุณจะได้ออกไปจากความรู้สึกความสัมพันธ์คุณจะได้มีความสุขกว่าที่เป็นเพราะถึงคุณจะกลับไป ทุกอย่างจะถูกแขวนทุกอย่างจะไม่ได้มีการพัฒนาเป็นแบบไหนทุกอย่างก็จะเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นเลือกทางเดินซะค่ะจบซะ จบแล้วเจ็บบางคนบล็อกกันให้หมดไปเลยออกไปจากชีวิตฉันเลยแบบนั้นน่ะคงจะดีนะจ๊ะและถ้าทำแล้วก็อย่าใจอ่อนกลับไปทักเขาอีกล่ะเข้าใจไหมรักเลิกกันกี่ครั้งกลับไปทักกี่ครั้งใจอ่อนกี่ครั้งแล้วถามตัวเองจดเป็นสถิติไว้ด้วยนะจ๊ะกลุ่มอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัวไลน์มาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ